อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะคาบนี้ก็จะเป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้ครูก็จะพานักเรียนไปรู้จักกับเรื่องของลมนะคะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ทำให้เกิดลมว่าลมเป็นอย่างไรนะคะแล้วลมมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างนะคะถ้าเราพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของลมนะคะนั่นก็คือลมที่เราจะมาเรียนวันนี้นะคะนั่นก็คือลมประจำเวลาแล้วก็ลมประจำฤดูนะคะทีนี้ย้อนมาก่อนว่าลมเกิดขึ้นได้ยังไงลมก็คือเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศถูกไหมคะลมก็คือเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศทีนี้การเคลื่อนที่ของอากาศมันจะเคลื่อนที่ยังไงก็คืออุณหภูมิบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นและบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าก็จะไหลเข้ามาแทนที่นะคะซึ่งลมนี้ก็จะเกิดในแนวราบนะคะลมนี้ก็จะเกิดในแนวราบฉะนั้นลมประจำเวลานะคะก็คือลมประจำเวลาก็คือมันจะมีลมกลางวันแล้วก็กลางคืนนั่นก็คือหนึ่งก็คือจะมีเรื่องของลมบกนะคะลมบกก็คือเป็นอากาศบริเวณเหนือพื้นดินนะคะเหนือพื้นดินนะคะต่ำกว่าเหนือพื้นน้ำฉะนั้นเหนือพื้นดินต่ำกว่าเหนือพื้นน้ำนะคะเพราะว่าการระเหยของน้ำนะคะพอถึงเวลากลางคืนปุ๊บการที่แบบน้ำมันจะเย็นลงเนี่ยมันใช้เวลาช้ากว่าพื้นดินพอพื้นดินมันเย็นเร็วปุ๊บนะคะบริเวณบนพื้นดินก็ไหลเข้าไปบริเวณพื้นน้ำฉะนั้นก็จะเกิดการ จะเกิดเป็นลมบกเพราะว่าพัดจากบนบกไปสู่ทะเลนะคะแล้วก็จะเกิดในเวลากลางคืนค่ะลมบกสองก็คือลมประจำเวลานะคะลมประจำเวลานะคะเราจะเรียกลมลมทะเลลมที่สองก็คือลมทะเลนะคะก็คือ จะเกิดในเวลากลางวันเพราะว่าในเวลากลางวันก็คือเนี่ยอากาศบริเวณทะเลเนี่ยมันจะมีความร้อนเนี่ยพอโดนความร้อนเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะร้อนช้ากว่าดินดินมันจะร้อนเร็วกว่าฉะนั้นอากาศเหนือพื้นดินอุณหภูมิสูงกว่าอากาศเหนือพื้นน้ำฉะนั้นบริเวณอากาศเหนือพื้นน้ำมันก็จะพัดไหลเข้ามานะคะบนพื้นดินเรียกว่าลมทะเลซึ่งจะเกิดในเวลากลางวันทีนี้มาดูนะคะลมประจำฤดูบ้างนะคะลมประจำฤดูนะคะลมประจำฤดูนะคะก็จะมีนะคะ ก็จะพัดมาเป็นประจำฤดูกาลซึ่งในประเทศไทยนะคะก็จะมีอยู่สองลมนะคะนั่นก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือฉะนั้นนะคะการเคลื่อนที่ของลมที่มันทำให้เกิดมรสุมนะคะก็จะทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะทีนี้มาดูว่าเออเนี่ยชนิดของลมว่าลมประจำฤดูลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะก็คือเป็นลมมรสุมฤดูร้อนนะคะก็จะพัดจากมหาสมุทรอินเดียผ่านอ่าวไทยนะคะก็จะเกิดในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมก็จะพัดความชื้นเข้ามาเกิดเป็นฝนตกชุกนะคะก็คือเนี่ยนักเรียนก็ดูลูกศรนี้นะคะพัดเข้ามาจากมหาสมุทรอินเดียอยู่ฝั่งนี้นะคะ อ่ะฝั่งทะเลนะคะฝั่งทะเล ฝั่งทะเลอันดามันนะคะฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยก็จะเป็นพัดมาจากมหาสมุทรอินเดียนะคะก็จะพัดขึ้นมานะคะดูลูกศร ตะวันตกเฉียงใต้เพราะว่าอยู่ฝั่งตะวันตกนะคะอยู่ฝั่งตะวันตกใช่ไหมคะฉะนั้นนะคะมันก็จะพัดขึ้นมานะคะในช่วงเดือนพฤษภาถึงตุลาฉะนั้นช่วงนี้นะคะภาคใต้ก็เป็นฤดูฝนเริ่มจะเป็นฤดูฝนนะคะนะคะช่วงภาคภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นฤดูฝนเลยนะคะภาคกลางไปจนถึงภาคตะวันตกนะคะขึ้นไปภาคเหนือก็จะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะแต่ภาคใต้ของเราก็จะมีตกบ้างตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะก็จะสังเกตได้นะคะเวลามาเรียนในช่วงเดือนพฤษภาบางวันก็จะตกแบบมีฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะแต่บางวันก็ไม่มีนะคะทั้งเดือนก็อาจจะไม่มีก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นลมมรสุมนะคะ ตะวันตกเฉียงใต้นะคะเป็นลมมรสุมฤดูร้อนนะคะพัดจากมหาสมุทรอินเดียผ่านอ่าวไทยค่ะ อันนี้นะคะและอันที่สองก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อ่าฉันกลัวว่าแชร์หน้าจอไปแล้วนักเรียนนักเรียนจะหายไปนะคะนักเรียนเผื่อว่าหลุดไปเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าถ้าตอบสนองบ้างนะคะโอเคลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็เรียกว่าลมมรสุมฤดูหนาวฉะนั้นลมนี้แหละค่ะก็คือที่พัดมันจะพัดจากประเทศจีนและไซบีเรียนะคะก็จะเกิดตั้งแต่ตุลาจนถึงกุมภาบางอันก็จะตุลาบางบางเล่มก็จะบอกว่าถึงพฤศจิกาถึงมกราอันนี้ก็คือจะพัดมันจะเป็นลมมรสุมเนี่ยพัดเข้ามานะคะพัดจากจีนเนี่ยก็คือในฤดูนี้เลยนะคะในเดือนนี้เห็นไหมคะในเดือนของเราเนี่ยบางวันเราจะเห็นว่ามันฝนตกก็ภาคใต้ของเราก็จะเป็นช่วงฤดูฝนเต็มรูปแบบนะคะในขณะที่ภาคบริเวณภาคเหนือหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะมีลมมรสุมเนี่ยเราจะเรียกว่าว่าลมมรสุมภาคภาคภาคนั้นอ่ะก็จะเกิดเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวแล้วนะคะแต่ภาคเรานะคะภาคใต้ไม่มีฤดูหนาวนะคะมีแต่ฤดูร้อนกับฤดูฝนฉะนั้นภาคใต้เราก็จะเป็นฤดูฝนจะสังเกตได้ว่าเนี่ยช่วงเดือนนี้ฝนตกจะบ่อยมาก ฝนอาจจะตกบ่อยมากตกเช้าบ้างตกกลางคืนบ้างนะคะนั่นแหละนะคะเกิดในประเทศไทยก็เลยเกิดฤดูหนาวขึ้นนะคะฤดูหนาวเฉพาะบริเวณ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ภาคใต้ของเรายังคงเป็นฤดูฝน นะคะฉะนั้นลมประจำฤดูมีกี่ลมคะมีสองลมนะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เฉียงเหนือก็แถบภาคอีสานใช่ไหมคะฉะนั้นนะคะเราจำเดือนก็พอเราถ้าเรารู้ว่าเดือนนี้เดือนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยอากาศโรงเรียนเป็นยังไงนะเราก็จะรู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นลมอะไรนะคะถ้านักเรียนมาเรียนในโรงเรียนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาแน่นอนนะคะบางคนต้องใส่เสื้อกันฝนมาบางคนมาเปียกฝนเลยนะคะนักเรียนต้องอ่าเนี่ยมันเป็นฤดูฝนละ แล้วก็คะแล้วก็มันต้องเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนนะคะทีนี้อิทธิพลของลมนะคะถ้ามันลมมันมันเกิดการแบบ เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นพายุนะคะ หรือว่าลมแปรปรวนนะคะ ฉะนั้นลมพายุหมุนหรือว่าลมแปรปรวนพวกนี้ก็จะเกิดจากความกดอากาศลดต่ำลงหรือสูงขึ้นในทันทีทันใด เขาแบบอย่างรวดเร็วนะคะ โดยกระแสลมจะพัดเวียนเข้าหาศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ ก็คือลมสองลมนี่แหละค่ะมาปะทะกันนะคะ ก็จะกลายไปแบบมันมันมาอย่างรวดเร็วนะคะ มาอย่างเร็วนะคะ แล้วก็มาปะทะกันทำให้เกิดแรงเหวี่ยงเข้าจุดศูนย์กลาง ก็ทำให้เป็นเป็นหมุนกันเป็นวงกลมนะคะ หมุนกันเป็นวงเนี่ยเนี่ยหมุนมันเหมือนกับ เลยนะที่เราเล่นลูกข่างใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนเหมือนลูกข่างเลย ฉะนั้นความเร็วที่มันมาเร็วเนี่ย ความเร็วลมที่มันเจอกันเนี่ย ถ้าไม่เกิน หกสิบสาม กิโลเมตรนะคะ เราก็จะเรียกว่าพายุ depression มันจะเกิดเป็นลมพายุแล้ว พอเกิน ความเร็วเนี่ยมันไม่เกิน หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น depression นะคะ แล้วก็ถ้าพัดความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ พายุ depression เนี่ยก็จะมีอิทธิพลทำให้แบบเกิดฝนตกหนัก มีแบบลมมา ลมมานะคะ หรือไม่ก็บางถ้าบางบ้านที่แบบหลังคาอาจจะหลุด อันนี้อาจจะเป็นอิทธิพลของพายุ depression ละนะคะ บางบ้านนะคะ ถ้าเป็นพายุโซนร้อนนะคะ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็คือมันทำให้ความเร็วมันเยอะขึ้น พอความเร็วเยอะขึ้นก็มีการทำลายล้างสูงขึ้นนะคะ ก็คือพายุโซนร้อนตั้งแต่ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ลมนี้ก็จะทำให้แบบบ้านเรือนเนี่ยเสียหาย บ้านเรือนเสียหาย เกิดดินถล่ม เกิดอะไรต้นไม้ล้มอะไรอย่างนี้นะคะ บ้านเรือนก็จะเสียหายนะคะ และสุดท้ายก็คือพายุที่มีระดับความรุนแรงมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือมีความเร็วลมถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็จะทำให้แบบเกิดเนี่ย เป็นเป็นเหตุการณ์ที่แบบทำให้เกิดการทำลายล้างสูงที่สุดละ ก็คือเอ่อต้นไม้ก็ถูกแบบถอนแบบกระเด็นนะคะ โดนขนาดรถยนต์ก็โดนพัดอาจจะเหวี่ยงขึ้นไปบนอากาศได้เนี่ย ก็จะคือว่ามันเป็นลมที่พายุระดับรุนแรงที่สุดนะคะ แล้วก็พายุนี้นะคะ มันก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดในทะเลจีนใต้เราก็จะเรียกมันว่าไต้ฝุ่นนะคะ แล้วถ้าเกิดใน ฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะเรียกว่าว่าบาเกียวนะคะ ถ้าเกิดในอ่าวเบงกอลนะคะ และมหาสมุทรอินเดียนะคะ ก็จะเรียกว่าไซโคลนนะคะ เกิดในมหาสมุทรแอตแลนติก เรียกว่าเฮอริเคนนะคะ เกิดในออสเตรเลียเรียกวิลลี่วิลลี่นะคะ และเกิดในทวีปแอฟริกาทวีปอเมริกานะคะ ก็จะเรียกมันว่าทอร์นาโด ที่เรารู้จักส่วนใหญ่นักเรียนจะรู้จักเฮอริเคนกับทอร์นาโดนะคะ ความเร็วลมของมันนะคะ เหมือนกันทั้งสองอันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดในประเทศไทย ประเทศไทยจะเรียกเป็นชื่อพายุอะไร เราจะอยู่โซนไหนในนี้ เราจะอยู่โซนไหนนะคะ ถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยพายุนั้นน่ะระดับรุนแรงที่สุด เราจะเรียกว่าอะไร พายุอะไร
พายุปาบึกเหรอครับ
พายุปาบึก พายุปาบึกนั้นมันเป็น
ไต้ฝุ่นครับ
อ่า มันเป็นชื่อของพายุไต้ฝุ่นค่ะ ปาบึกเนี่ยคือเป็นชื่อของพายุที่มันชื่อไต้ฝุ่น ชื่อ ชื่อหนึ่ง ชื่อต่อท้าย นามสกุลต่อท้าย แต่พายุที่แบบชื่อเรียกเนี่ยมัน ถ้าปาบึกมันเกิดในประเทศอะไรคราวที่แล้ว ไหนลองบอกสิ เกิดในประเทศอะไรอ่ะ ใกล้ๆบ้านเราเลย ใกล้บ้าน
อินโดครับ
ปาบึกไม่ได้อินโดนะ น่าจะลาวกับเวียดนามไหมคราวที่แล้วอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นลาวหรือว่าเวียดนามนี่แหละพายุปาบึกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะคะ ซึ่งมาจากพัดมาจากโซนโซนนัวทะเลจีนใต้เลยพัดเข้ามานะคะ พายุนี้นะคะ พอถึงประเทศไทยมันก็อ่อนกำลังลง เพราะว่ามันจะเจอประเทศอื่นก่อนไง ฉะนั้นประเทศไทยก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ไต้ฝุ่นเนี่ยก็จะลดระดับความรุนแรงลงพอมันเวลาผ่านไปปุ๊บความรุนแรงมันก็ลดระดับลงจากไต้ฝุ่นก็อาจจะเป็นโซนร้อนแล้ว พอถึงประเทศไทยมันก็จะอยู่ในความเร็วที่ระดับเป็นโซนร้อนก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เครื่องวัดกระแสลมก็มีอยู่สองนะคะ เครื่องวัดกระแสลมก็จะเรียกว่าอะไรคะ ศรลมนะคะ จะเห็นไหม มันจะมีลูกศรก็คือหัวลูกศรเนี่ยจะชี้ในทิศทางที่ลมพัดมานะคะ แล้วก็จะมีตัวอะไรคะ เข็มทิศด้านล่างนี้ บ่งบอกว่าเนี่ยมันอยู่ในทิศไหนนะ บ้านเราเนี่ย ตอนนี้อยู่ในทิศไหน แล้วก็ลมมันมาพัดจากทิศไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็วัดกระแสลมก็คือมี anemometer นะคะ ก็คือวัดความเร็ว เราจะวัดจากกระเป๋าที่มันหมุนไปนะคะ แล้วก็จะมีเชื่อมต่อกับมอเตอร์นะคะ ก็จะได้วัดว่าเออเนี่ยความเร็วลมมันความเร็วลมเท่าไหร่แล้วนะคะ เราจะเรียกมันว่า anemometer นะคะ Aerovane นะคะ ก็คือเครื่องเครื่องใช้ทั้งตรวจทิศทางลม แล้วก็วัดความเร็วลม ซึ่งมันเป็นอะไรคะ มันเป็นอุปกรณ์นะคะ มันเป็นอุปกรณ์แบบใหม่ขึ้นมาที่เขาที่เขาอัปเดตขึ้นมาแล้ว ที่เขาอัปเดตขึ้นมาแล้วก็เป็น Aerovane นะคะ เห็นไหมมันจะแบบบอกทั้งทิศทางแล้วก็บอกทั้งความเร็วนะคะ ในเครื่องเดียวกันเลยนะคะ มาตราลมค่ะ มาตราลมนะคะ ก็จะพูดในเรื่องของลมว่าเออเนี่ยถ้าลมมันมาความเร็วลมเท่าไหร่เหมือน anemometer มันบอกว่าเออความเร็วลมเนี่ยน้อยกว่า สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แสดงว่าเนี่ยตอนนี้มันเป็นลมสงบ ถ้าเราเผานะคะควันก็จะขึ้นลอยขึ้นไปขึ้นตรงไปนะคะ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ลมอ่อนๆ ระดับมาตราโบฟอร์ตนะคะ ก็จะอยู่ระดับสอง ก็เป็นลมอ่อนๆนะคะ มีลมปะทะหน้านะคะ ก็คือเราก็จะเหมือนกับอยู่บริเวณลมทะเลนะคะ พอระดับมาตราโบฟอร์ตมาตราระดับสี่ เห็นไหมคะ มันจะมีมาตราเนี่ยขึ้นเป็น ศูนย์ สอง สี่ หก พอสองเนี่ยลมปานกลางและลมที่มันมีฝุ่นฝุ่นฟุ้ง กระดาษปลิวกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยโยกนะคะ สังเกตไหมว่าเออมันอาจจะเป็นลมปานกลางและลมยิ่งลมริมทะเลเนี่ยลมเป็นลมที่แบบระดับปานกลางนะคะ แบบสดชื่นเลยนะคะ พอระดับหกเนี่ยก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มเป็นลมแรงแล้วนะคะ กิ่งไม้โยกนะคะ เสียงสายโทรศัพท์ดังนะคะวืดๆนะคะ แล้วก็ ร่มเนี่ยมันก็คือเวลาเรากางร่มกางไม่ได้แล้วเริ่มก็แล้ว แสดงว่าระดับนั้นเป็นลมเป็นลมเริ่มจะเป็นลมแรงแล้วนะคะ แล้วก็มาตราระดับสิบอ่ามาตราระดับสิบเนี่ยพอเป็นระดับสิบเริ่มเป็นพายุแล้ว นะคะ เป็นพายุแล้วนะคะ แต่ถ้าสูงสุดคือระดับสิบสองนะคะ พายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนเนี่ยก็คือก่อสร้างเสียหายแบบหนักเลยนะคะหนักเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้มาดูว่านอกจากมันมีโทษแล้วนะคะ มันเป็น ทำให้เกิดอะไรคะ เป็นอะไรนะ เป็นภัยธรรมชาติเอออ่านี้เราก็ใช้ประโยชน์บ้างนะคะ
พลังงานไฟฟ้าครับ
ดูประโยชน์ของมันบ้างนะคะ ประโยชน์ของพลังงานลมนะคะ ก็จะใช้กังหันลม สร้างเป็นกังหันลมไง สร้างเป็นอะไรคะ เออ เนี่ย ก็จะสร้างเป็นโรงงานไฟฟ้านะคะ ใช้กังหันลม ใช้แรงลมเนี่ยนะคะ ในการสร้างหมุนมอเตอร์ทำให้แบบ มอเตอร์เนี่ยมี แรงแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ ก็จะกักเก็บเอาไว้นะคะ เป็น เป็นโรงงานนะคะ ใช้กังหันลม อันนี้คือใช้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์จากลม ใช้ในการเดินทาง เดินทางทางไหนคะ ลม จะเดินทางทางไหน เดินทางทางเรือส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เหมือนกับชาวประมงใช่ไหมคะ เวลาเขาจะออกไปหาปลาเนี่ยเขาก็ต้องดูอะไรคะ ดูลมนะคะ ดูลมเป็นทิศทางนะคะ ใช้ในการเดินเรือนะคะ เรือใบหรือว่าเรือสำเภาที่ต้องใช้แรงลมในการบังคับทิศทาง เพื่อให้สะดวกในการเคลื่อนที่นะคะ ก็ใช้ประโยชน์นะคะ ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ อย่างหลักๆเลยก็คือใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ใช้ในการเล่นกีฬาของแรงลมเช่นอะไรคะ windsurf ใช่ไหมคะ พวก windsurf อะไรพวกนี้นะคะ เออ นะคะ ฉะนั้นเนี่ย เออ มาดูสุดท้ายแล้วค่ะ มา แบบทดสอบหลังเรียน อันนี้ให้เราตอบเล่นๆนะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมจริงๆนะคะ หลังจากที่เราจบคาบนี้คอร์สนี้นะคะ ครูก็จะให้เราไปทดสอบนะคะ ฉะนั้นมาลองมาดูมาทดสอบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่เป็นคะแนนเก็บนะ ให้เรามาตอบเล่นๆกัน สภาพอากาศลักษณะใดที่มีการระเหยของน้ำได้มาก อากาศชื้น อากาศแห้ง อากาศเปียก อิ่มตัว อันนี้เป็นตัวอย่างเลย ตอบ เร็ว
อากาศชื้น อากาศชื้น
อากาศแห้งครับ
อ่า บางคนตอบ
อากาศเปียกค่ะ
อากาศเปียก โอ้ มีตอบหมดเลย อากาศชื้น อากาศแห้ง อากาศเปียก อากาศ มีอีกไหม มีใครจะตอบอีกไหม อากาศอะไรอีก อ่า นะคะ มีนะคะ ตอบอากาศชื้นนะคะ เฉลยในเรื่องนี้นะคะ ลักษณะใดที่มีการระเหยของน้ำได้มากนะคะ นั่นก็คืออากาศแห้งค่ะ อากาศแห้งก็คือในไอน้ำเนี่ยในในในบรรยากาศเนี่ยจะไม่มีไอน้ำฉะนั้นการรองรับไอน้ำที่มันจะระเหยขึ้นมานะคะรองรับได้มาก ส่วนอากาศชื้นก็คืออากาศบริเวณที่มันไออากาศในไอน้ำเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วในอากาศ เราก็จะเรียกมันว่าอากาศชื้นนะคะ ส่วนอากาศเปียกเนี่ยไม่มีนะคะ อากาศเปียกอากาศแอมอิ่มตัวเนี่ยมันจะมีแค่อากาศชื้นกับอากาศแห้งค่ะ ฉะนั้นถ้าอากาศชื้นก็คือมันมีความชื้นอยู่แล้วในอากาศ ฉะนั้นน้ำมันระเหย มันระเหย มันมีใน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 บรรยากาศมีไอน้ำเยอะแล้วนะคะ ฉะนั้นมันก็จะรองรับได้น้อยนะคะ ส่วนอากาศแห้งก็คือในบรรยากาศเนี่ยมันมีไอน้ำน้อยนะคะ สามารถรับไอน้ำได้เพิ่มมากนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นอากาศแห้งนะจ๊ะ โอเค บริเวณใดมีความดันอากาศต่ำที่สุดข้อที่สอง
ภูเขาครับ
ภูเขาค่ะ ภูเขาครับ
โอเค เก่งมาก ถูกต้องค่ะ คือภูเขาเพราะอะไรคะ ความดันอากาศเมื่อวานครูก็พูดแล้ว ความดันอากาศก็คือยิ่งสูงความดันยิ่งต่ำ
ต่ำ
อ่า นะคะ ยิ่งต่ำความดันยิ่งมากนะคะ ฉะนั้นภูเขามันสูงความดันอากาศเลยต่ำ ถูกต้องเก่งมากนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่อุปกรณ์ที่นำความรู้เรื่องความดันอากาศมาใช้ประโยชน์ อืม ปากกาหมึกซึมหลอดฉีดยาตุ๊กตาล้มลุกหลอดดูด
ปากกาหมึกซึมเหรอครับ ปลาหมึกซึมค่ะ
ตุ๊กตาล้มลุกค่ะ
ตุ๊กตาล้มลุกครับ
ใช่ค่ะตุ๊กตาล้มลุกปากกาหมึกซึมเนี่ยมันมีหมึกแล้วก็มันมีอากาศอยู่ด้านในนะคะฉะนั้นอากาศมันจะคอยดันหมึกเนี่ยมาให้มันลงที่ปลายปากกาทำให้เราเราอะเขียนได้ทำให้ปากกามันหมึกซึมซึมลงไปได้นะคะหลอดฉีดยาอันนี้ชัดเจนหลอดฉีดยานะคะเราจะใช้เราก็จะต้องดึงหลอดอะไรเนี่ยต้องใช้แรงดันอยู่แล้วนะคะหลอดดูดเราก็ต้องใช้แรงดันในการดูดใช่ไหมคะหลอดมันน้ำมันถึงจะขึ้นมาทางอากาศนะคะมาเป็นน้ำดูดทางหลอดดูดได้ส่วนตุ๊กตาล้มลุกใช้นะคะใช้อะไรคะใช้แรงเขาใช้แรงแรงแรงแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะคะมามาทำให้มันล้มลุกนะคะอ๋อข้อใดหมายถึงอากาศเคลื่อนที่ค่ะอากาศเคลื่อนที่เป็นอะไรเพราะอากาศเคลื่อนที่ทำให้เกิดอะไร
งองูครับ ลมกับพายุ
งูครับ
อ่าลมและพายุใช่ไหมคะถ้าอากาศมันเคลื่อนที่ปุ๊บแน่นอนต้องตอบเลยมาอย่างแรกเลยอากาศเคลื่อนที่ปุ๊บลมแต่ถ้าอากาศเคลื่อนที่เร็วเขาแต่ว่าคำถามเขาไม่ได้ถามว่าเคลื่อนที่เร็วหรือช้าฉะนั้นมันเกิดได้ทั้งลมแล้วก็พายุก็เลยตอบได้ทั้งกอไก่แล้วก็คอควายโอเคข้อที่ห้าค่ะ
พายุค่ะ
ลมในข้อใดเกิดเวลากลางวันและเกิดจากอากาศบริเวณเหนือพื้นดินสูงกว่าพื้นน้ำ ลมอะไรจ๊ะ
ลมทะเล
ลมทะเลค่ะ
ถูกต้องนะคะ เธอควรจะตอบตั้งแต่เขาบอกว่าเวลากลางวันแล้วนะคะ ข้อที่หก หากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดสู่ประเทศไทยจะส่งผลต่อสภาพอากาศอย่างไร ตะวันออกเฉียงเหนือจ้า
นำความเย็นมาให้เหรอครับ คอควายครับ
อ่า ก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาว ฉะนั้นเขานำอะไรมาให้เรา นำความหนาวเย็นมาให้ค่ะ ส่วนที่ทำให้เกิดฝนตกชุกก็คือลมอะไรคะ เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้เกิดฝนตกชุก อ่า เมื่อกี้นะคะ พอเนี่ย พอเนี่ยลมตะวันตะวันออกเฉียงเหนืออย่าพูดถึงเลย แค่บอกว่าตะวันออกเฉียงเหนือมีมีคำว่าเหนืออยู่นะคะ ก็คือภาคเหนือฤดูร้อนฤดูหนาว เพราะว่ามีแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเท่านั้นที่มีฤดูหนาว ยกเว้นภาคใต้ ฉะนั้นเขานำความหนาวเย็นมาให้ค่ะ แต่ว่าภาคใต้นี่แหละที่ทำมีแค่ฝนเข้ามานะคะ ส่วนที่ทำให้เกิดฝนตกชุกนะคะ ก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ อันนี้ก็คือ ฉะนั้นข้อที่หกนี้ก็คือนำความหนาวเย็นมาให้ค่ะ ข้อที่เจ็ด ลมชนิดใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างรุนแรง
ลมพายุหมุน
ลมประจำ
พายุหมุนค่ะ
ลมพายุหมุน
ลม หมุนครับ
โอเค ลมพายุหมุนแน่นอน เพราะว่าแค่ลมประจำฤดูประจำเวลาประจำถิ่น ลมนี้ก็เป็นลมที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แต่พายุก่อให้เกิดความเสียหายค่ะ ต่อไปอาชีพในข้อใดที่ต้องอาศัยประโยชน์จากลมประจำเวลา เมื่อกี้พูดถึงเลย
ประมงค่ะ
โอเคถูก
ชาวประมงค่ะ
ชาวประมงนะคะ
ชาวประมง
เพราะว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการอาศัยออกทะเล เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยลมนะคะ ประจำเวลานะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เราสามารถพบเห็นการใช้กังหันสูบลม สูบน้ำเข้านาเกลือได้ที่จังหวัดใดมีช้อยให้ตัดก็คือนครราชสีมาอยู่ในภาคอีสานไม่มีทะเล ตัดออกได้เลยนะคะ เพราะว่านาเกลือต้องเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ทะเล กาญจนบุรีอยู่ในภาคกลาง ไม่มีไม่ติดทะเล ตัดออกได้เลย ฉะนั้นระหว่างสิงห์บุรีกับสมุทรสงครามตอบอะไรดีคะ
สมุทรสงคราม
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีครับ ค่ะค่ะ
อะ
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี
สมุทรส
สิงห์บุรีครับ
สงครามค่ะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
อะไรดีสองอันนี้ ใครอยากจะเร็ว ฉันอยากให้เธอติดแบบ
สิ่งรู้ดีครับ
มั่นใจ กี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้นะคะ ฉันอยากให้เธอไปหาเองมาก ครูจะไม่เฉลย เพราะว่าครูจะเอาไว้สอบจริงๆข้อนี้นะคะ อาจจะเปลี่ยนจังหวัดนะคะ ฉะนั้นเธอต้องเป็นคน จบไลฟ์นะคะ ไป search หาพลางๆ เพราะว่ามันมีในข้อสอบ ข้อนี้ครูจะไม่เฉลยให้นะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลความรู้ทั่วไปที่เราสามารถ search หาได้แล้วก็เจอทันทีนะคะ กีฬาในข้อใดต้องอาศัยแรงลมในการเล่น
เจ็ตสกีครับ
กระดานโต้คลื่นครับ
กระดานโต้คลื่น
กระดานโต้คลื่นค่ะ
กระดานโต้คลื่นนะคะ อันที่จริงนะคะพวก windsurf ก็ต้องใช้แรงลมนะคะ เรือแคนูเราพายนะคะเจ็ตสกีมันมีเครื่องยนต์อยู่แล้ว ระหว่างกระดานโต้คลื่นกับ windsurf ตัวนี้นะคะอ่าอันที่จริงนะคะ น่าจะเป็น windsurf นะคะ windsurf นะคะ เพราะว่า windsurf เนี่ยเขาใช้กางเป็นเรือใบในการกาง แล้วก็บังคับบังคับเรือใบของมันนะนักเรียนเคยเห็นไหมแบบเป็นเรือที่มันมีขนาดเล็กอะที่มีคนยืนอยู่แล้วก็บังคับบังคับใบเรือใบของมันอะใบเรือของมันอะในการบังคับทิศทางให้มันเคลื่อนที่ ส่วนกระดานโต้คลื่นเขาใช้คลื่นในการเคลื่อนที่ นะคะเขาใช้คลื่นที่มันมีทะเลนะคะทะเลที่มันมีคลื่นคลื่นนะคะก็จะโต้คลื่นฉะนั้นตอบข้อนี้ก็คือเป็น windsurf นะคะ เออข้อใดเกิดจากการได้รับความร้อน
น้ำกลายเป็นไอน้ำครับ
ถูกต้องน้ำกลายเป็นไอน้ำนะคะ ต่อไปลมมีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำอย่างไร อ่าทำให้ไอน้ำควบแน่นนะคะ เป็นหยดน้ำทำให้ต้นไม้คายน้ำมากขึ้น ช่วยพัดพาไอน้ำในอากาศทำให้ระเหยได้เร็ว แล้วก็ช่วยให้ไอน้ำควบคุมการกลายเป็นหยดน้ำ
คอควายครับ
ช่วยพัดไอน้ำในอากาศทำให้น้ำระเหยได้เร็วนะคะ ใช่นะคะ ลมก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ ในการพัดน้ำนะคะ ให้มันระเหยได้เร็วนะคะ ต่อไป สิบสาม ปัจจัยในข้อใดที่สำคัญที่สุดในการเกิดวัฏจักรของน้ำ
ความร้อนครับ
ถูกต้องความร้อนนะคะ อุณหภูมิเลย อุณหภูมิ สิบสี่ ลักษณะอากาศในข้อใดทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติระเหยได้เร็วที่สุด
ร้อนจัดครับ
ร้อนจัดครับ
โอเค
ร้อนจัด
ร้อนจัดเลยนะคะ อุณหภูมินะคะ สิบห้า ปาล์มมองเห็นเมฆเป็นก้อนรูปร่างต่างๆ มีสีขาวตรงยอดแหลมด้านล่าง เป็นสีเทาคล้ำ อยากทราบว่าเป็นเมฆชนิดใด อันนี้เมฆเทาคล้ำเนี่ยเป็นเมฆที่ก่อให้เกิดฝนตก แล้วนะคะ เป็นก้อนเลยนะจำได้อีกไหม อันนี้มันเป็นความรู้ป ห้า เลยนะ ที่คุณครูให้ให้นักเรียนท่องในเรื่องของเมฆแล้ว นั่นก็คือเมฆที่มันเป็นก้อนนั่นก็คือเมฆคิวมูลัสนะคะ สตราตัสเนี่ยมันเป็นเมฆแผ่นนะคะ แล้วก็เซอรัสมันเป็นเมฆชั้นสูงนะคะ ฉะนั้นมาถ้ามันเป็นก้อนนั้นต้องเป็นเมฆคิวมูลัสค่ะ ข้อ สิบหก ค่ะ เมื่อไอ้น้ำกระทบกับความเย็นไอ้น้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
รวมตัวกันเป็นน้ำแข็งครับ
ไอ้น้ำกระทบกับความเย็นไอ้น้ำก็จะรวมฮะ ไอ้น้ำกระทบกับความเย็นมันก็จะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำจ้า มันก็จะเกิดการควบแน่นนะคะ อันนี้อยู่ในเรื่องของวัฏจักรของน้ำ ซึ่งเราก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ ในตอนป ห้า การที่น้ำสามารถเปลี่ยนสถานะได้ทำให้เกิดผลดีอย่างไร อันนี้น่าจะตอบได้กันหมดเลยข้อนี้
นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ
ฮะ การที่มันหมุนเวียนเป็นวัฏจักรนี้มันเป็นผลดี
ทำให้น้ำมีความสะอาดเหรอครับ
หืม ผลดีของมันอ่ะ
ทำให้น้ำไม่หมดไปจากโลกครับ
ใช่ เธอคิดมากเกินไปแล้วนะคะ ทำให้น้ำไม่หมดไปจากโลก เพราะว่ามันเกิดการหมุนเวียนตลอดเวลานะคะ หมุนไปหมุนมานะคะ น้ำมันก็ไม่หมดนะคะ ไปจากโลกนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย มันมีสิบเจ็ดข้อนะคะ ที่เรามาติวกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับลมแล้วใช่ไหมคะ และสามารถแยกได้แล้วเนาะว่าลมเป็นอย่างไร แล้วก็ลมมันมีอะไรบ้างนะคะ ฉะนั้นคาบหน้านะคะ จะไม่เจอกันเรื่องอะไรนะคะ นักเรียนต้องลองติดตามดูนะคะ และอย่าลืมเข้าเรียนกันด้วยนะคะ และครูก็จะมีแบบทดสอบนะคะ เป็นเกมที่เรามาเล่นด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ครูก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บาย